สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะนำประโยชน์ของบวบมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของบวบเหลี่ยมที่เห็นนี้นะคะ หนึ่ง ช่วยบำรุงร่างกาย สอง แก้ร้อนใน สาม ช่วยขับปัสสาวะ สี่ ช่วยขับเสมหะ ห้า รักษาคางทูม หก ช่วยลดไข้ เจ็ด แก้บิด แปด แก้ปวดท้อง เก้า ช่วยขับน้ำนม สิบ ช่วยทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ สิบเอ็ด แก้เจ็บคอ สิบสอง แก้บวมช้ำ สิบสาม ช่วยระบายท้อง และ สิบสี่ แก้หวัดค่ะ ประโยชน์คร่าวๆของบวบที่นำมาฝากกันก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ประโยชน์เขามีอีกเยอะ หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ คนไทยรู้จักบวบในฐานะเป็นผักอย่างหนึ่งมากที่สุด ซึ่งบวบเหลี่ยม นับเป็นผักที่รู้จักแพร่หลาย หาซื้อได้ในตลาดทั่วประเทศไทย และมีตลอดปี ผลอ่อนของบวบเหลี่ยมใช้ประกอบอาหารได้หลายประเภท โดยจะนิยมต้มหรือนึ่งให้สุกเสียก่อน ส่วนในภาคอีสานบางท้องถิ่นใช้ยอดอ่อนของบวบเหลี่ยมเป็นผักด้วย ซึ่งจะใช้ปรุงอาหารเช่นเดียวกับผลอ่อน แต่จะมีรสขมกว่าผลอ่อน นอกจากใช้ผลอ่อนเป็นผักแล้ว เมื่อบวบแก่จนแห้งและจะมีเส้นใยที่เหนียวเหนียวโปร่งๆยืดหยุ่นได้ ก็นำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ใช้ถูตัวหรือนำมาขัดล้างถ้วยชาม แทนฝอยขัดหม้อ ชนิดต่างๆ นอกจากนี้ยังนำมาใช้ตกแต่งเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ รูปแบบต่างๆได้อีกด้วย เมนูอาหารที่ชอบนำมาประกอบอาหารก็คือ ผัดบวบใส่ไข่ที่เรากินกันเป็นประจำนะคะ แล้วก็นำมาต้มจิ้มน้ำพริกกะปิปลาร้าก็อร่อยค่ะ หรือมีอีกหลากหลายเมนูนะคะ หากใครชอบรับประทานก็รับประทานต่อไปค่ะ เพราะประโยชน์ของบวบเหลี่ยมมีมากมายกว่าที่เราคิดนะคะ คลิปนี้นำมาฝากกันค่ะ หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ให้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ